พลตรีเสนีศรีหิรัญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 นำข้าราชการทหารมณฑลทหารบกที่ 44 พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการและครอบครัวในค่ายเขตอุดมศักดิ์ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ณบริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 44 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ช่วงเวลา 7:45 น.พลตรีเสนีศรีหิรัญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและนำกล่าวปฏิญาณตนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ ลานอเนกประสงค์สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ชุมพรโดยกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยและพิธีสงฆ์ที่มณฑลทหารบกที่ 44 จัดขึ้นในครั้งนี้เพื่อให้ข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 44 ได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการบำเพ็ญความดีและปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความจงรักภักดี